รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ Wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่เดิมก็คือจังหวัดสมุทรปราการ และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่ใดนั้น ตอนนี้ไปติดตามรับชมกันค่ะ เมืองสมุทรปราการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม สมัยกรุงศรีอยุธยาในราวปีพุทธศักราช 2162 ถึง 2163 สถานที่สร้างเมืองอยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้คลองบางปรากฏ ในสมัยนั้นชาวฮอลันดาเข้ามาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา ต่อมาการค้าได้หยุดชะงักไป ต่อมาเมืองสมุทรปราการก็มีชื่อปรากฏในราชกฤษฎีกา ซึ่งตราขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2176 ในสมัยพระเจ้าปราสาททองค่ะ และในวันนี้เราก็เดินทางมาที่วัดพิชัยสงคราม ซึ่งนับว่าเป็นวัดเก่าแก่ และเป็นที่ศรัทธาของชาวสมุทรปราการค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวภายในวัด ตอนนี้เราไปฟังประวัติความเป็นมาของวัดจากพระมหาธีรานนท์ จิรัตถิโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดพิชัยสงครามกันก่อนค่ะ
5 4 3 2
ในช่วงเส้นทางนมัสการในวันนี้นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่วัดกลางวรวิหาร ในวันนี้เรามากันต่อค่ะ ยังอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วเรามาวัดที่มีชื่อว่าวัดพิชัยสงครามค่ะ วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมาก และที่สำคัญนะคะ ข้างหลังบีนี้ค่ะ คือพระเจดีย์ทรงเครื่องสมัยอยุธยาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูพระเจดีย์กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังประวัติของวัดแห่งนี้กันก่อนค่ะ
สำหรับวัด พิชัยสงครามนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณนะ ก็สันนิษฐานว่าสร้างขึ้น ในสมัย ราวประมาณพ.ศ. 2253นะโยม ซึ่งทางราชการเรียกว่า วัดโพ วัดโพ แต่ว่าชาวบ้านเรียกว่าวัดนอกนะ วัดนอกซึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าวัดนอกเพราะว่ามันจะมีอยู่วัดหนึ่งวัดเรียกว่าวัดใน วัดใน คือเป็นตัวนอกเมืองวัดพิชัยสงคราม ส่วนวัดในเป็นวัดในเมืองวัดในเมือง หรือว่าวัดในสองวิหาร ฉะนั้นวัดพิชัยสงครามนี้ ถึงว่าเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดเก่าแก่โบราณแล้วก็ มาเปลี่ยนชื่อวัด นอกนี่ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพิชัยสงครามก็ ในสมัยรัชกาลที่3นะครับ ซึ่ง รัชกาลที่3ได้ให้ เจ้าพระยาพิชัยสงครามเพชรนี่มา บูรณะปฏิสังขรณ์ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากวัด นอกเป็นวัดพิชัยสงครามครับ
แล้วสิ่งสำคัญภายในวัดนะคะหลักๆจะมี
สำคัญภายในวัดตอนนี้ก็เท่าที่ปรากฏอย่างที่มาอยู่ก็คือมี พระอุโบสถ หลังเก่าหลังนี้ แล้วก็เจดีย์ซึ่งอยู่ตรง ข้างหน้าข้างๆกับ อุโบสถหลังเก่าซึ่ง เจดีย์นี้ก็ มีประวัติสมเด็จเจ้าทัต ซึ่งเป็นเจ้าวาด ในสมัยนั้นเป็นผู้สร้างซึ่งใน องค์เจดีย์ก็จะมีรูปหล่อท่านอยู่จ้ะ แล้วก็ใน อุโบสถหลังนี้ก็มีความสำคัญอยู่ ก็คือ มีพิธีสำคัญที่ผ่านมาก็คือพิธีเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในรัชกาลที่10จ้ะ การที่10เมื่อวันที่8เมษายน 2562จ้ะ แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่9ก็เคยมีพิธีนี้สองครั้งเท่าที่อาตมา ได้มาจำพรรษาที่นี่
วัดพิชัยสงคราม เป็นวัดที่เก่าแก่มีมาแต่โบราณ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวพ.ศ. 2253 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ไม่มีปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้างวัดนี้ แต่เดิมมีชื่อเรียกเป็นทางการว่าวัดโพ ส่วนชื่อวัดพิชัยสงครามนั้นมาเปลี่ยนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อครั้งรัชกาลที่สอง พระยาพิชัยสงครามได้มาสร้างป้อมปราการไว้ป้องกันข้าศึก และได้บูรณะวัด เมื่อรัชกาลที่สองเสด็จพระราชดำเนินมาทอดผ้าพระกฐิน ก็ได้พระราชทานนามวัดว่า วัดพิชัยสงคราม หลังจากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้กันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาไปเดินชมสิ่งสำคัญต่างๆภายในวัดกันแล้วค่ะ และการเดินชมของเราในวันนี้ เราได้คุณสงวน สงวนรักศักดิ์ ไวยาวัจกรประจำวัดวิชัยสงคราม ได้พาเราชมสถานที่สำคัญต่างๆภายในวัด และสถานที่แรกที่เราไปก็คือ เจดีย์ทรงเครื่องค่ะ
เกี่ยวกับพระเจดีย์องค์นี้นะ มีตำนานนะแล้วก็มีประวัตินะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของ องค์เจดีย์องค์เนี่ยนะว่าสมเด็จเจ้าทัตเนี่ยนะเป็นผู้สร้างขึ้นนะฮะแต่สร้างขึ้นในสมัยไหนนะเราไม่ปรากฏหลักฐานนะเพียงแต่ว่า สมเด็จเจ้าทัตเนี่ยนะ เป็น พระองค์หนึ่ง ซึ่งบวชอยู่ที่วัดพิชัยสงคราม แล้วจำพรรษาอยู่ที่นี่และมรณภาพอยู่ที่นี่นะฮะจึงสร้างไอ้ เจดีย์องค์ใหญ่องค์นี้ไว้นะฮะซึ่งเป็นที่ เก็บอัฐินะฮะ อัฐิ อัฐบริขารต่างๆเนี่ย ของท่านเนี่ยเก็บไว้ที่นี่นะแล้วสมัยก่อนนะก็มีการจารึกเกี่ยวกับเรื่อง ราวของท่าน อยู่ภายใน ขณะที่ เจดีย์องค์เนี่ยชำรุดทรุดโทรมเนี่ยก็มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์มาหลายครั้งนะ แต่น่าเสียดายว่า สิ่งที่จารึกไว้น่ะนะ มันชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ไม่ได้เก็บรักษาไว้ก็ หลักฐานหายไปหมด เมื่อผมมาดำรงตำแหน่งเป็นไวยาวัจกรของวัดพิชัยสงคราม สมเด็จเจ้าคณะนะ ภาคหนึ่งคือ วัดชนะสงคราม ท่านก็สั่งให้ ไปค้นหาประวัติของวัด พร้อมกับเรื่องไอ้สิ่งโบราณสถานต่างๆเนี่ยนะหรือโบราณวัตถุเนี่ยที่อยู่ในวัดนี้ ผมไปค้นมาแล้วก็พบว่าเนี่ย ท่านเป็นผู้ สร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นมา เจดีย์องค์นี้นะฮะ ลักษณะพิเศษนะก็คือมี ไอ้เครื่อง ลายคามต่างๆเนี่ยนะฮะ เป็นลักษณะทรงแบบ กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย นะฮะ แต่เขาก็สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นใน กรุงศรีอยุธยา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือเป็นการเลียนแบบ นะฮะ นะเพราะตามประวัติเนี่ยสร้างขึ้นมานะสมเด็จเจ้าทัตเนี่ยอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ช่วงใดนะเราไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนแต่ว่าเข้าใจว่า สร้างขึ้นในสมัยที่ ตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องประวัติของวัดนี้นะ ซึ่งเป็นประวัติที่สำคัญนะ สืบทอดมาตลอดคือ สมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะ แตก นะพม่าก็ตีกรุงศรีอยุธยาแตกตอนนั้นก็ จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ก็กลายเป็นว่า วัดต่างๆเนี่ยกลายเป็นวัดร้างหมดเพราะพม่า มากวาดต้อนชายฉกรรจ์เนี่ยไปเป็นเชลยศึก นะพระก็ ต้องหลบหนีด้วย หลบหนีก็ไปอยู่ตามไอ้ต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งพ้นจาก ไอ้เขต การ ลุกลานของพม่านะฮะ ที เมื่อตอน สมัยกรุงศรีไอ้กรุงธนบุรีเนี่ยนะ วัดนี้ก็ตกเป็นวัดร้างอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก พอเริ่ม สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย กอบกู้เอกราชของชาติได้เรียบร้อยแล้วนะ พอมาถึงยุค กรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่สองเนี่ยนะท่านก็มองเห็นว่าสภาพวัดนี้เนี่ย มันมีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ แล้วช่วงนั้นน่ะ ท่านก็ทรงให้ มีการสร้างวัดต่างๆเนี่ยขึ้นมาใหม่ ประมาณ35วัด แต่ที่จารึกอยู่ในประวัติศาสตร์เนี่ยมี33วัดเท่านั้นเอง วัดพิชัยสงครามเนี่ยซึ่งแต่เดิมเนี่ย สมัยนั้นยังเรียกว่า วัดนอกหรือวัดโพ เหตุที่เรียกว่าวัดนอกนะเนื่องจากว่าวัดเนี่ยสร้างอยู่นอกเมือง ของตัวจังหวัดเพราะจังหวัดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอยู่ข้างใน นะฮะแล้ววัดนี้อยู่วัดนอก ระหว่างวัดนอกกับวัดในเนี่ยก็เกิดมีวัดอีกวัดหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกวัดกลาง นะวัดกลางนะ แล้ววัดเนี่ย พระองค์ท่านก็เสด็จ มาสร้างเมืองสมุทรปราการมาสร้างป้อมต่างๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทรงเห็นว่า วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่แล้ว เจ้าอาวาส ของวัดเนี่ย ก็ให้การต้อนรับอะไรต่างๆเนี่ยดี นะ ก็เกิด พระองค์ท่านก็เกิดความศรัทธา ที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ให้ขึ้นมาใหม่ จึงให้พระยาพิชัยสงครามนะซึ่งขณะนั้น เป็นช่างสถาปนิก นะฮะพอสร้างขึ้นมาในสมัยพระองค์ท่านเนี่ย พอหลังจากที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ท่าน ก็เสด็จทางชลมารนะมาทอดกฐิน ที่วัดพิชัยสงครามซึ่งมีจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์นะฮะ ขณะที่ท่านมาทางไอ้ชลมารเนี่ยมาทางเรือ นะ ท่านก็มาขึ้นเรือ ไอ้ขึ้นใน ที่ตลิ่งเนี่ย ซึ่งขณะนั้นที่ของวัดเนี่ย ติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยา นะ แต่ปัจจุบันนี้วัดก็เหลือแต่เพียง ไอ้เท่าที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ภายหลังจากที่ขณะที่ท่านมา ทอดกฐินที่นี่นะ พระองค์ท่านก็ ยืนอยู่ที่ริมตลิ่งฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มองไปที่ตรงข้าม เห็นพระสถูป อยู่ที่หนึ่ง พระองค์ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะ ไอ้สถูปแห่งเนี่ยนะน่าจะสร้างอนุสรณ์ไว้ ให้เป็นที่ระลึกว่า เหตุที่พระองค์ท่านเนี่ยมาสร้างป้อมปราการต่างๆ ที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะ เชิดชูศาสนาของ พระพุทธศาสนาให้เจริญยั่งยืนอยู่ต่อไปนะ จึงได้ดำริว่าน่าจะสร้างเป็น ไอ้สิ่งอนุสรณ์ทางพระพุทธศาสนาขึ้นมา นั่นคือความเป็นมาของ พระสมุทรเจดีย์กลางน้ำ นะซึ่งขณะนั้นเนี่ยขณะที่พระองค์ท่าน มีพระดำริที่จะสร้างอยู่นั้นตอนนั้นก็ยัง ไม่ได้ทำอะไรนะเพียงแต่ว่า ให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ ไปทำการถม ที่ดินบริเวณนั้น ให้มั่นคงแข็งแรง นะ พอหลังจากที่ถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ทันลงมือสร้าง พระองค์ท่านก็เสด็จสวรรคตเสียก่อนนะนี่คือมูลเหตุที่เรียกว่าหลักฐานจารึกไว้ว่าเหตุที่ท่านให้มาสร้างพระสมุทรเจดีย์ก็เนื่องจากว่าพระองค์มาทอดกฐินที่วัดพิชัยสงคราม
เจดีย์ทรงเครื่องเป็นเจดีย์แบบอยุธยา ทรงเครื่องงดงามอลังการ ประดิษฐานอยู่หน้าวัดพิชัยสงคราม ให้ผู้ที่สัญจรไปมาได้สักการะ ส่วนบนที่เป็นทรงระฆัง ตกแต่งทรงเครื่องคล้ายมาลัยหรือสร้อยสังวาล ประดับด้วยถ้วยลายคราม มีเทพพนมโดยรอบระหว่างชั้นของบัวกลุ่ม ต่อจากเจดีย์ทรงเครื่อง เราไปกันที่พระอุโบสถหลังเก่าค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องมี โบสถ์ หลังใหม่นะกับโบสถ์ หลังเก่า เนื่องมาจากว่าขณะนั้นนะ โบสถ์หลังเก่านี้ ชำรุดทรุดโทรมมาก แล้วก็ไม่มีใครรู้ประวัติเกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของ อุโบสถหลังนี้นะ สมเด็จ วัดชนะสงครามซึ่งขณะนั้น รู้สึกอาจจะเป็นเจ้าคณะภาคหนึ่งนะ ท่านมาตรวจแล้วท่านบอกว่าเอ๊ะ อุโบสถหลังเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เพราะมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบ ทรง ของทาง กรุงศรีอยุธยา ขอให้ทางวัดเนี่ย ไปค้นหาประวัติของวัดนี้ ว่าวัดประวัติของไอ้อุโบสถหลังเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะฮะ ด้วยเหตุนี้ ผมในฐานะไวยาวัจกรนะก็ได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาสให้ไปศึกษาค้นคว้า ผมก็ต้องใช้เวลา หลายเดือนกว่าจะค้นพบว่าประวัติของ อุโบสถหลังนี้เนี่ย สร้างขึ้น โดยพระราชประสงค์ ของ รัชกาลที่สอง นะฮะ ฉะนั้นเมื่อเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ห้ามไม่ให้รื้อถอน จึงให้กรมศิลปากรเนี่ย เข้ามาตรวจสอบ พร้อมกับช่วยกันบูรณะ ปฏิสังขรณ์ให้ สถิตสถาพรต่อไปนะ ด้วยเหตุนี้อุโบสถหลังนี้นะ จึงเป็นอุโบสถที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ทางราชการจังหวัดสมุทรปราการ จะมีการทำพิธีต่างๆเนี่ย นะก็จะต้องมาใช้อุโบสถหลังนี้
พระอุโบสถหลังเก่านี้เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ปฏิสังขรณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง พระองค์โปรดให้พระยาพิชัยสงครามเพชรมาบูรณะปฏิสังขรณ์ระหว่างปีพ.ศ. 2361 ถึง 2365 เมื่อแล้วเสร็จพระองค์เสด็จมาทอดพระกฐินหลวงทางชลมารเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2366 ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนพระอุโบสถหลังนี้เป็นโบราณสถานของชาติแล้วค่ะ และสถานที่สุดท้ายก็คือพระอุโบสถหลังใหม่ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยปัจจุบันเป็นทรงจตุรมุขหลังคาทรงไทยมุงกระเบื้องกาบลายสุโขทัยภายในประดิษฐานพระประธานลักษณะแบบสุโขทัยปางมารวิชัยค่ะ
เกี่ยวกับการสร้าง อุโบสถหลังใหม่นี้นะฮะเนื่องจากในโอกาสที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครองราชย์มา 50 ปี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครองราชย์นะ เราก็ดำริที่จะ สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา เพราะเนื่องจากว่าบ้านเมืองเนี่ยเจริญก้าวหน้ามามาก การประโยชน์ใช้สอยในอุโบสถหลังเก่า ก็ ไม่เพียงพอนะ ฉะนั้นกรมการศาสนานะโดยนายสมพงษ์รัชโน ซึ่งขณะนั้นเป็น ผู้อำนวยการ กองก่อสร้างนะก็มาสำรวจนะมาสำรวจแล้วก็พร้อมกับออกแบบหลังนี้ให้ นะ เมื่อออกแบบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้ช่วยกัน ดำเนินการก่อสร้าง อุโบสถหลังใหม่นี้ ซึ่ง มีสภาพกว้างขวางกว่ามากนะฮะ ภายหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย สมเด็จวัด ปากน้ำนะ ก็มาเป็นประธานในพิธี ฝังลูกนิมิต นะ แล้วปัจจุบันเราก็ย้ายจาก อุโบสถหลังเก่า มาใช้อุโบสถหลังใหม่นี้ ส่วนอุโบสถหลังเก่าเราก็ยังคง เก็บรักษาไว้เป็นโบราณสถานและใช้เป็น พระวิหารนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์คงจะต้อง บูรณะ ให้ มั่นคงตลอดต่อไป
ใน ชีวิตประจำวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนี่อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะฮะ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคิดก่อน ทำแล้วก็คิดก่อนพูด สำคัญที่สุดเพราะว่าความไม่ประมาทนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้เรามีสติมีสติ ในการดำเนินชีวิตของเราถ้าเกิดเรามีสติแล้วเราก็จะสามารถยับยั้ง จิตใจนะว่าไม่ประมาทในทุกเรื่อง ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทใน ความเป็นอยู่ไม่ประมาทในการทำความดีนั่นก็ขอฝากแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้น่าเสียดายเวลาก็หมดลงแล้ว พบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่น่าสนใจคือคำว่าโมทนากับสาธุต่างกันอย่างไร <laughs> โมทนาแปลว่ามุทิตาหรือยินดีด้วยนะสาธุแปลว่าดีแล้ว ก็เป็นคำพูดที่ต่อเนื่องกันขออนุโมทนาสาธุ เป็นคำพูดที่ต่อเนื่องกันไม่มีอะไรต่างกัน โมทนาหรือมุทิตาเป็นคำเดียวกันหรือคำว่าอนุโมทนา ขออนุโมทนาสาธุการนี่เห็นไหมขออนุโมทนาสาธุการนะเรื่องนี้ทำดีแล้วท่านได้ทำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์แปลว่ายินดีกับสิ่งที่คนอื่นทำดี เป็นการน้อมจิตของเรารองรับความดีงามที่คนอื่นทำดีแล้วเราก็ได้บุญได้กุศล กับเขาเท่ากันเลยนะ มีใครก็ตามทำดีเนี่ยเราอนุโมทนาบุญเนี่ยได้บุญ2 เท่า เราก็ได้บุญถ้ามีคน100 คนเห็นคนคนหนึ่งทำดีมาอนุโมทนาบุญด้วยบุญนั้นเกิด100 เท่า พันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบุญเนี่ยเป็นพลังนิวเคลียร์ที่มีโมเลกุลหรือปรมาณูที่ยิ่งใหญ่ละเอียดมากเป็นสิ่งที่มีพลังมากเพราะฉะนั้นเราจึง ใช้คำว่าขออนุโมทนาสาธุ ขอเจริญพร
ได้เวลาเลิกงานแล้ว แต่งานของเขายังไม่เลิก งานและชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องการความสมดุล 12 ปีมาแล้วที่ชายคนนี้เป็นครูจิตอาสากศน.โดยไม่รับเงินค่าสอน
เอามารวมกัน แสดงว่าครูต้องแรงเงาตรงไหน พลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเรา ถ้าเราส่งต่อพลังความดีกับผู้อื่น พลังความดีนั้นจะยิ่งใหญ่และยั่งยืน
นั่นคือความเป็นมาของ พระสมุทรเจดีย์กลางน้ำนะซึ่งขณะนั้นเนี่ยขณะที่พระองค์ท่าน มีพระดำริ ที่จะสร้างอยู่นั้น